หลังจากที่เราเริ่มต้นธุรกิจ Omni Connect กับ Unilever แล้วนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักผลิตภัณฑ์ที่เป็นสุดยอดของเครื่องดื่ม Antioxidant Beyond มากิพลัสกันก่อนนะคะ คุณเคยสังเกตอาการผิดปกติเล็กๆน้อยๆที่เกิดกับร่างกายบ้างไหมคะ เช่น อาการอ่อนเพลีย ขาดการออกกำลังกาย ง่วงเหงาหาวนอน ไม่สดชื่น ไม่กระปรี้กระเปร่า เหนื่อยง่าย แววตาดูไม่สดใส ตาแห้ง ตาเหลือง ป่วยง่าย ไม่สบายบ่อย ติดเชื้อง่าย ผิวพรรณไม่สดใส ผิวเป็นจ้ำ ผิวแห้งคัน ทานอาหารก็ไม่ค่อยย่อย ท้องอืด อุจจาระสีผิดปกติ ไขมันและน้ำตาลในเลือดสูง แถมความดันโลหิตยังสูงอีกด้วยค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้อาจจะเกิดจากพฤติกรรมของเรานั่นเองนะคะ เช่น ความอ้วน การขาดการออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีไขมันสูง การอดอาหาร สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ นอนดึก ทำงานหนัก ความเครียด หรือว่าการรับประทานยาซึ่งมากเกินไป ซึ่งเป็นภาวะเสี่ยงต่อโรคตับทั้งสิ้นเลยค่ะ เมื่อความสมบูรณ์ของตับลดลง ตับก็จะเริ่มสูญเสียประสิทธิภาพในการทำงาน ทำให้ระบบการสร้างพลังงาน และการกำจัดสารต่างๆของร่างกายเสื่อมลง สารพิษก็เริ่มเพิ่มพูน ซึ่งนำมาสู่สาเหตุของโรคต่างๆในร่างกาย วันนี้เราขอแนะนำ Beyond มากิพลัส ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของ superfruit สุดยอดผลไม้ 12 ชนิด จาก 9 ประเทศทั่วโลก ผลการวิจัยยังพบว่า มากิเบอร์รี่ มีค่าการต้านอนุมูลอิสระที่วัดได้ หรือที่เราเรียกกันว่าค่าออแลกสูงที่สุด สารการต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญคือ แอนโทไซยานิน ซึ่งพบมากในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่มีสีน้ำเงินและก็ม่วงเข้ม อาร์ติโชก องครักษ์พิทักษ์ตับ เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอภาวะความเสื่อมของเซลล์ตับ เสริมกระบวนการกำจัดสารพิษในตับ ลดความเสี่ยงตับอักเสบ ลดไขมันสะสมในตับ หรือว่าภาวะไขมันเกาะตับ ต้านการติดเชื้อ เสริมสร้างการทำงานของถุงน้ำดี ช่วยสร้างน้ำดี ปกป้องถุงน้ำดีไม่ให้อักเสบ ช่วยในระบบย่อยอาหารให้ดีขึ้น ลดอาการท้องอืด ยับยั้งไขมันชนิดที่ไม่ดี หรือว่า LDL ปกป้องภาวะหลอดเลือดอุดตัน ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคความดัน ทำให้ระบบการทำงานของหัวใจดีขึ้น โกจิเบอร์รี่หรือว่าเก๋ากีนั่นเองนะคะ ยังเสริมสร้างการทำงาน กระบวนการกำจัดสารพิษในตับ ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคตับอักเสบ ช่วยซ่อมแซมเซลล์ตับ เสริมสร้างการทำงานของระบบเผาผลาญอาหาร เสริมระบบภูมิคุ้มกัน ยับยั้งการติดเชื้อแบคทีเรีย ชะลอการอักเสบ ลดโอกาสของการเกิดโรคเรื้อรัง เสริมสุขภาพตา ทำให้สายตาดี ลดความเสื่อมของจอประสาทตา บำรุงในเรื่องของระบบประสาท ลดความเหนื่อยล้า ป้องกันไขมันในเลือดสูง ลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง เช่นเซลล์มะเร็งลำไส้ มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งตับ มัลติฟรุต และก็เบอร์รี่นะคะ ผลไม้และเบอร์รี่หลากหลายชนิด อาทิเช่น อาซิเบอร์รี่ แอปเปิ้ล ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ แคนเบอรี่ โชเบอรี่ อะเซโรลาเชอรี่ องุ่นแดง และสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ให้ผลในการต้านอนุมูลอิสระ ให้ร่างกายช่วยลดเรื่องของความเครียดของเซลล์ และอวัยวะต่างๆ Beyond มากิพลัส เป็นสุดยอดของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม antioxidant ที่มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ หรือว่าค่า ORAC สูงถึง 249,225 เมื่อคุณทานมากิพลัส 1 ช็อต หรือ 25 มิลลิลิตรแล้วนะคะ จะมีค่าการต้านอนุมูลอิสระ เท่ากับการทานมะเขือเทศ 1.5 กิโล ทานมะนาว 250 ผล ทานไวน์แดงถึง 3 แก้ว ทานชาเขียวถึง 6 แก้ว แล้วก็เท่ากับการทานกล้วยถึง 40 ผลนั่นเอง ผลการวิจัยยังยืนยัน ผลลัพธ์ที่ทำให้เลือดสะอาด ตับแข็งแรง กำจัดสารพิษได้มากขึ้นและเร็วขึ้นถึง 3 เท่า เมื่อรับประทานต่อเนื่อง 3 เดือน ช่วยลดสารพิษในเลือดได้สูงถึง 51% ใน 3 เดือน เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ตับสูงถึง 246% เพิ่มเปปไทด์ GHS หรือว่ากลูตาไทโอนแบบธรรมชาตินั่นเองค่ะ ปกป้องตับได้เพิ่มขึ้น 14% ตัวอย่างจากผู้ดื่มมากิพลัสท่านแรกนะคะ น้องการ อายุ 7 ปี ป่วยเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่กำเนิด ต้องทานยาและพ่นยาเป็นประจำ เข้าออกโรงพยาบาลบ่อย น้องทดลองดื่มมากิจได้ 3 วันแรก อาการดีขึ้น อาการไอ อาการจาม การมีเสมหะน้ำมูก อาการตาบวมก็ลดลงนะคะ หลังจากทานต่อเนื่อง 1 เดือน อาการต่างๆเหล่านี้ก็ลดลงไปแทบหมดเลยค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณไอด้า คุณไอด้าเนี่ยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะที่ 3 คุณไอด้าทดลองดื่มมากี่พัดอย่างต่อเนื่อง 1 ลัง ไปตรวจเลือดนะคะ ผลเลือดดีขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยทานต่อเนื่องอีก 3 ลัง แล้วก็ไปตรวจเลือดอีกครั้ง พบว่าผลตรวจเลือดเป็นปกติ ท่านต่อไปคุณแม่แตงก่วย เป็นโรคประจำตัวภูมิแพ้ โรคหอบหืด นานกว่า 20 ปีนะคะ ต้องทานยาต่อเนื่องมาตลอด เป็นหวัดง่าย แล้วก็จะเป็นอาการหอบหืดในช่วงที่เป็นหวัด อาการจะรุนแรงมาก หลังจากทานมากิได้ 1 สัปดาห์ คุณแม่แตงก่วยเป็นหวัด แต่ไม่หอบค่ะ อาการลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ท่านต่อไปนะคะ คุณอัดเป็นโรคตับ ตรวจสุขภาพพบค่า SGOT หรือว่าค่าเอนไซม์ตับสูงเกินเกณฑ์ เสี่ยงต่อการเป็นโรคตับอักเสบ หลังจากดื่มมากิพลัสได้ 1 เดือน ตรวจค่าการทำงานของตับนะคะ ก็ลดลงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ เพราะฉะนั้นนะคะ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าคุณอยากได้ต้องดื่มมา